สวัสดีค่ะ มาพบนะคะกับการไลฟ์คลิปนะคะ สั้นๆนะคะ กับงานแฮนด์เมดนะคะ by One I Will ค่ะ นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาคุยกันเรื่องการเริ่มชิ้นงานนะคะ อ่า ที่จะเป็นทรงกลมหรือเป็นวงกลมนะคะ ว่าเราเริ่มกันตรงไหนยังไงนะคะ อ่ะ อย่างดอกไม้นะคะ ดอกนี้นะคะ ก็เริ่มจากตรงกลางนะคะ ตรงกลางนะคะ แบบวงกลมนะคะ อย่างหมวกนะคะ หมวกใบนี้ก็เริ่มจากตรงกลางนะคะ ที่เป็นทรงกลมอันนี้นะคะ เริ่มจากทรงกลมนะคะ สร้อยเส้นนี้นะคะ อ่า ก็คือ เริ่มถักจาก นี่แหละค่ะ ทรงกลมนะคะ นี่แหละค่ะ ไล่กันใช้การถักแบบ วงกลมนะคะ เดี๋ยวเรามาขึ้นชิ้นงานกัน อ่า น้องแซนต้า น้องแซนต้านะคะ สโนว์แมนนะคะ สโนว์แมนอันนี้ก็ถักจากนี่ค่ะ ทรงกลมนะคะ อ่า ทรงกลมนะคะ นี่นะคะ เราจะเริ่มต้นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ อ่า พี่แหม่มจะสาธิตนะคะ การถักทรงกลม เดี๋ยวเตรียมไหมนะ อ่า จะใช้นี่ค่ะ เข็มโครเชต์นะคะ อาจารย์โคนี่ค่ะ อันใหญ่อันนี้นะคะ แล้วก็เมื่อเข็มใหญ่นะคะ เราก็ต้องใช้ได้ ไหมเส้นใหญ่ แหม่มก็ใช้ไหมผ้ายืดนะคะ ในการสาธิตนะคะ ขึ้นชิ้นงานวัสดุทรงกลมนะคะ อย่างตัวอย่างชิ้นงานที่วางไว้ให้ อ่า เราเริ่ม <coughs> เริ่มทำยังไงนะคะ นี่เลยค่ะ ม้วนนะคะ ปลายไหมเป็นแบบนี้นะคะ ม้วนให้เป็นขดแบบนี้ จับไว้นะคะ จับตรงนี้ไว้ อ่า ใช้เข็มนะคะ แทงลงไปด้านล่าง ดึงนะคะ ไหมที่เป็นเส้นขึ้นมา มือยังคงจับไว้นะคะ มือยังคงจับไว้ และพันแล้วก็ดึงออกมา อ่า เราจะเริ่มแล้วค่ะ แล้วต่อไปนี้นะคะ เราก็จะถัก X นะคะ ลงในช่องกลมๆนี้แหละค่ะ ที่เรามองเห็นนะคะ ถักลงไปนะคะ อ่ะ เราถักสักหกนะคะ ถักสักหก อ่า โอ้โอ้โอ้อย่าหลุด ถักหน้ากล้องนะคะ ก็พี่แอมจะทำช้าๆนะคะ อันนี้ นับหนึ่งนะคะ อ่ะ นับสอง แล้วก็ใส่ลงไปนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปด้านในรูกลมๆ แล้วก็พัน แล้วก็ดึงออกมานะคะ อ่า อันนี้นับสองค่ะ อ่ะ หลุด หลุด หลุดนะคะ พันเยอะเกินไป อ่ะ ถักไปเรื่อยๆนะคะ สามค่ะ แล้วแต่นะคะ เพื่อนๆจะกี่ครั้งก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่า ไหมของเราชิ้นงานของเรานะคะ อ่า สี่แล้วนะคะ อยากจะใช้เข็มอันใหญ่นะคะ ห้า แล้วก็ถักหน้ากล้องนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปในช่องนะคะ ห้านะคะ โอเค ครบหกแล้วนะคะ นี่ ครบหกแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้ แล้วทำอย่างไรให้เป็นวงกลมนะคะ จับไว้นะคะ นี่ค่ะ ดึงนะคะ ดึงปลายด้านนี้มาเลย เดี๋ยวเขาก็จะรูดวิ่งตามมา นี่เห็นไหมคะ นี่ อ่า ทีนี้เราก็เอาเข็มนะคะ คราวนี้เราก็เอาเข็มมา นี่นะคะ ถักใส่ลงไป นี่เห็นไหมด้านบนไหมคะ อ่า นี่ไง ตึ๊บ นะคะ จบแบบนี้ แล้วก็ดึงกลับมาอย่างนี้ เราก็จะได้จุดเริ่มต้นที่เป็นวงกลมแล้วนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่เป็นวงกลมแล้ว คราวนี้นะคะ เราอยากจะให้วงกลมนี้กว้างขึ้น เท่าชิ้นงานที่เราต้องการนะคะ เราก็ถัก X นะคะ อ่า ขึ้นแถวก่อนเลยค่ะ ถักโซ่หนึ่งครั้ง เมื่อต้องการให้ชิ้นงานใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะ ชิ้นงานใหญ่ขึ้นก็ต้องกว้างขึ้น เมื่อกว้างขึ้นก็ต้องเพิ่มนะคะ ต้องมีการถักเพิ่มนะคะ อ่า จิ้มลงไปเลยค่ะ สองครั้งนะคะ โอ้ย เดี๋ยวนะคะ จิ้มลงไปในนี้ค่ะ สองครั้ง ถัก X สองครั้งลงในช่องเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ได้เส้นบนเส้นนี้นะคะ นี่ถัก X หนึ่งครั้ง แล้วก็ขยายเพิ่มนะคะ ก็คือการถักให้กว้างขึ้นนะคะ ให้มากขึ้นก็ให้มันบานออกอะค่ะ พูดง่ายๆ นี่นะคะ ช่องละสองนะคะ ถ้าช่องละหนึ่งนะคะ ก็จะไม่กว้างขึ้นนะคะ นี่นะคะ ก็เพิ่มให้นะคะ เบิ้ลนะคะ อ่า อุ้ยหลุด นี่ค่ะ เป็นช่องละสอง นะคะ นี่ ใส่ลงไปใน หลักด้านล่างนะคะ ช่องละสองครั้งก็จะ กว้างขึ้น ก็จะบานออกขึ้นนะคะ พูดง่ายๆว่าบานออกนะคะ ต้องการให้บานใหญ่แค่ไหนนะคะ แถวต่อไปเราก็ ขยายอีกนะคะ อันนี้ อันนี้พี่แหม่มเพิ่งจะแถวที่สอง พี่แหม่มก็ใช้การถักแค่ ช่องละสอง เห็นไหมคะ กว้างขึ้นและวงกลมของเรานะคะ ก็กว้างขึ้นและ นี่ค่ะ วงกลมของเราก็กว้างขึ้นและ อีกอันหนึ่ง กว้างขึ้นแล้วนะคะ อย่าไปเครียดนะคะ เราถักตามจินตนาการนะคะ ไม่ต้องไปเกรงนะคะ ค่อยๆฝึกไปนะคะ ค่อยๆฝึกไป อ้าว นะคะ จบแถวแล้วค่ะ นะคะ จบแถวแล้วนะคะ อ่า จบแถวแบบนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงลอดออกมา ลอดออกมาแบบนี้ อ่า จบแบบนี้ก็ได้ หรือใครจะถักวนเลยก็ได้นะคะ ถักวนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็กลายเป็นที่รองแก้ว อันเห็นไหมคะ กว้างขึ้นแล้วนะคะ เราก็ใส่ช่องละ x ช่องละสอง ช่องละสอง นี่ เห็นไหมคะ อันนี้เห็นชัดเนาะ เข็มก็อันใหญ่ <laughs> ไหมก็เส้นใหญ่ <laughs> นะคะ นี่นะคะ ถ้าอยากจะให้กว้างอีกนะคะ อยากให้กว้างอีกก็ใส่อีกค่ะ นะคะ ช่องละสองอีกนะคะ ก็ทวีคูณขึ้นไป เอาละ เดี๋ยวจะเป็นที่รองแก้วได้แล้วนะคะ อันนี้ นี่แหละค่ะ ช่องละสอง เนี่ยค่ะ ก็จะกว้างขึ้นนะคะ กว้างขึ้น นี่นะคะ พี่แหม่มก็พยายามจะยื่นมือ มาถักหน้ากล้องให้เพื่อนๆเห็น <laughs> สวัสดีค่ะพี่บ่าวนิน ขอบคุณนะคะ สำหรับกำลังใจนะคะ อ่า ให้เด็กๆนะคะ ฝึกงานฝีมือกันได้นะคะ อุ้ย นะคะ จะได้มีสมาธินะคะ ช่วงปิดภาคเรียน ช่วงที่อยู่บ้านนะคะ <laughs> เป็นงานฝีมือ ไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ก็ถามคอมเมนต์ถามกันมาได้นะคะ เอาละ ใกล้เป็นที่รอง รอง รอง รองแก้วละ เดี๋ยวพี่แหม่มจัดไหมนิดนึง นี่นะคะ อันนี้เป็นการสอนคลิปสั้นๆนะคะ อ่า ทำช่องละสองแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อุ๊ย ถักให้เร็วนิดนึง เวลาไป แปดนาทีนะคะ จะเก้านาทีแล้ว อันนี้ไม่มีการ อ่า เขาเรียกว่า ไม่มีการใช้ตัวอัพความเร็วนะคะ <laughs> เร็วโดยธรรมชาตินะคะ เร็วโดยธรรมชาตินะคะ แล้วก็อยู่หน้ากล้องด้วยนะคะ อยากให้เห็น ถักไปถักมาออกนอกกล้องก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ท่านผู้ชมและเพื่อนๆนะคะ อย่าเพิ่งตาลายนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะ ช่องละสองนะคะ งานฝีมือนะคะ มันก็ต้องนี่แหละค่ะ จะให้เสร็จเร็วๆก็ไม่ได้นะ ต้องใจเย็นๆ น้องๆที่เพิ่งจะฝึกหัดหรือว่าเพื่อนๆที่เพิ่งจะฝึกก็ทำช้าๆก่อนนะคะ <laughs> ทำช้าๆก่อนนะคะ อย่าหัวร้อนนะคะ ใจเย็นๆนะคะ อากาศก็ร้อนพออยู่แล้วนะ อ่ะ เราก็จบแถว ปิ้วนิว เป็นไงคะ การถักวัตถุทรงกลม เห็นไหมคะ เป็นชิ้นงานอย่างด้านล่างนะคะ เริ่มต้นด้วยวัตถุทรงกลมทั้งนั้นนะคะ นี่นะคะ นี่ชิ้นงานด้านล่างนี้ก็เริ่มต้นด้วยวัตถุทรงกลมนะคะ อ่ะ ขอให้ทุกคนสนุกกับการทำงานฝีมือนะคะ ถักโครเชต์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ